AUTO DRIVE HUB นำเสนอข่าวสารรีวิวและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลกด้วยข้อมูลที่ชัดเจนและกระชับ Thunder Fang สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปีนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งพลัง แรงบิดการขับขี่ที่เร้าใจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยโดยไม่ละทิ้งความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ที่ผู้ใช้งานต้องการจากรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวทรงพลังพร้อมระบบขับเคลื่อนสมรรถนะสูง Thunder Fang พร้อมจะเปลี่ยนโฉมตลาด อี วี อย่างแท้จริง ด้านหน้าของ Thunder Fang มีความโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม พร้อมแถบไฟเลดแนวนอนที่พาดผ่านความกว้างของตัวรถ แผงกระจังหน้าเป็นแบบเรียบลื่นเพื่อความลู่ลม พร้อมโลโก้เรืองแสงที่เปล่งแสงอย่างมีสไตล์ในขณะชาร์จไฟ ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติ และซุ้มล้อที่ดูทรงพลังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้รถ ด้านข้างมีมือจับประตูแบบเรียบและเส้นหลังคาที่ลาดเอียงในสไตล์คูเป้ ด้านหลังติดตั้งไฟท้ายแบบเลดเต็มแนวพร้อมสปอยเลอร์แบบกลมกลืน ให้ความรู้สึกมั่นคงและดุดันจากทุกมุมมอง ระบบขับเคลื่อนของ Thunder Fang เป็นแบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง สามจุดแปด วินาทีเทียบเท่ารถซีดานสมรรถนะสูงแต่อัตราสิ้นเปลืองพลังงานยังคงดีเยี่ยม ด้วยแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และรองรับการชาร์จเร็วแบบ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สิบแปด นาทีภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ภายในห้องโดยสารของ Thunder Fang ดูล้ำสมัยและใช้งานได้จริงมาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด สิบห้า นิ้วที่อยู่ตรงกลางใช้ระบบปฏิบัติการรุ่นใหม่ที่รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ การสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอย่างเต็มรูปแบบ ด้านหน้าผู้ขับเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ วัสดุภายในใช้หนังวีแกนอลูมิเนียมขัดเงาและไม้ธรรมชาติจากแหล่งยั่งยืน ไฟในห้องโดยสารสามารถปรับได้ หกสิบสี่ สีและเปลี่ยนตามโหมดหรืออารมณ์ผู้ใช้งาน Thunder Fang ไม่ได้เน้นเฉพาะความแรงหรือดีไซน์ แต่ยังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงระดับ สาม เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยขับขี่ในช่วงรถติด ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ และระบบนำทางอัตโนมัติบนทางด่วน ใช้เซ็นเซอร์ลิด้าเรดาร์และกล้องรอบคันเพื่อประมวลผลสถานการณ์ขณะขับขี่ มีฟังก์ชันช่วยจอดอัตโนมัติและสามารถเรียกรถผ่านแอปมือถือได้อีกด้วย ด้านเทคโนโลยีเสริมอื่นๆ Thunder Fang มีหน้าจอ Head Up Display แบบ Augmented Reality แสดงข้อมูลบนกระจกหน้าเช่นเส้นทางสัญญาณเตือนและความเร็วอีกทั้งยังมีระบบดูแลสุขภาพผู้ขับขี่ที่ตรวจจับท่าทาง ความเหนื่อยล้าหรือความเครียดพร้อมระบบนวดเบาะและคำแนะนำการหายใจเพื่อลดความล้า ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับการดูแลอย่างดีด้วยจอแสดงผลส่วนตัวขนาด แปด นิ้วแท่นชาร์จไร้สายและระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซน พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางโดยมีความจุถึง หกร้อย ลิตร และพื้นที่เก็บของด้านหน้าหรือ frunk อีก เก้าสิบ ลิตร เบาะหลังสามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลแม้ถนนขรุขระ โหมดการขับขี่แบบออฟโรดสามารถยกความสูงตัวรถและปรับการตอบสนองของคันเร่งสำหรับเส้นทางลุย ระบบเสียงภายในใช้ลำโพง สิบหก ตัวจากแบรนด์ชั้นนำให้เสียงคมชัดรอบทิศทางพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนและกระจกสองชั้นที่ช่วยลดเสียงลมและถนน ให้ความเงียบสงบในห้องโดยสารแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ผู้ใช้สามารถเลือกแต่งรถได้หลากหลาย ทั้งล้อขนาดสูงสุด ยี่สิบสอง นิ้วสีตัวถังมากกว่า สิบสอง สี และธีมห้องโดยสาร ห้า รูปแบบแอปในรถสามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่หลังการซื้อ เช่นโหมดขับขี่เฉพาะระบบเสียงระดับพรีเมียม หรือบริการผู้ช่วยส่วนตัว ด้านความปลอดภัย Thunder Fang ได้คะแนน ห้า ดาวจากการทดสอบการชนมาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนรถขับผ่านด้านหลังและกล้องรอบคันแบบมุมมอง สาม มิติโครงสร้างตัวถังผสมเหล็กแรงสูงและอลูมิเนียมเพื่อความปลอดภัยและน้ำหนักเบา ฟีเจอร์ที่เชื่อมต่อออนไลน์ได้แก่ การวินิจฉัยปัญหาแบบเรียลไทม์การแจ้งเตือนบำรุงรักษาการติดตามตำแหน่งและระบบกุญแจดิจิทัลที่แบ่งปันให้ครอบครัวใช้ได้ อัปเดต โอ ที เอ ช่วยให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ Thunder Fang สองพันยี่สิบห้า คือรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทุกกลุ่มผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายเทคโนโลยีสายความเร็ว หรือครอบครัวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รวมสมรรถนะที่น่าตื่นเต้นเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและความใช้งานจริงไว้ในคันเดียว เหมาะทั้งสำหรับผู้เริ่มต้นเข้าสู่โลก อี วี หรือผู้ที่ต้องการยกระดับจากรุ่นเดิม หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข่าวสารรถยนต์ใหม่ รีวิวและเนื้อหาที่น่าสนใจจากโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตาม AUTO DRIVE HUB เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต